พยัคฆ์อรหันต์ 99 นะครับ เนื้อซาติน เลขโค้ด เดี๋ยวแป๊บนะครับ 193 สวยมากครับ เนื้อซาติน พยัคฆ์อรหันต์ 99 เลยครับ ดูเล็บเสือดูปากครับผม ความคมชัดนี่ คนสร้างพระนี่ทำได้สุดยอดป่ะครับผม ดูความคมชัดครับตรงนี้ครับ สวยมากครับ มองด้วยตาเปล่า ยังสวยนะครับ ดูห่วงครับผม สวยมากครับ คนสร้างรุ่นนี้ ดูความคมชัดครับผม สวยมากเลยนะครับ นี่ไม่ต้องใช้กล้องส่องยังสวยขนาดนี้นะครับ รายการนี้ ได้มา2ลุ้น ใครสนใจทักมาได้นะครับ แบ่งให้ได้ครับ อันนี้ซาติน อันนี้เนื้อฉนวน คมชัดสวยมากครับ ซีลเดิมๆครับไม่ได้แกะเลย เผื่อมีคนสนใจ แบ่งมาให้ทักมาได้ครับ สนใจก็ทักมาครับ หรือเบอร์โทรผม 0805771135 ครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ในช่อง YouTube ไปให้ครับผม หรือทักไลน์มาก็ได้ครับ เม้มเบอร์โทรแล้วก็ทักไลน์มาหาผม พยัคฆ์อรหันต์ 99 ซาตินสวยมากนะครับรุ่นนี้ มีราคาครับสนใจแบ่งให้เหรียญนะครับผม ผมได้มา2เหรียญ อันนี้กล่องเดิมๆนะครับ สภาพกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ ความคมชัดของพระไหมครับสวยไหมครับ สวยงามมาก คนสร้างพระ ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันครับผม สนใจทักมาครับ สวยคมชัดมาก พยัคฆ์อรหันต์ 99 หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ